กรมราชทัณฑ์ชี้แจงภาพกันกันตถาวรและเมนูเช้านี้เหล่าบอสฝ่ายชายค่ะ หลังจากที่มีภาพของบอสกันหรือกันกันตถาวรในชุดนักโทษถูกเผยแพร่ออกไปในเพจที่ใช้ชื่อว่าเรื่องเด่นข่าวดังได้ขึ้นข้อความว่าเมนูเช้านี้ของบรรดาบอสฝ่ายชายโดยมีปลอแนบท้ายว่าภาพจำลองเหตุการณ์จริงโดยล่าสุดทางด้านเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวได้โพสต์ชี้แจงถึงภาพนี้หลังจากกรมราชทัณฑ์ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงถึงภาพดังกล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า ราชทัณฑ์ชี้แจงภาพผ่านสื่อโซเชียล วันที่ สิบเก้า ตุลาคม หกเจ็ด ตามที่เพจ Facebook ใช้ชื่อว่าเรื่องเด่นข่าวดังได้มีการเผยแพร่ภาพของกันกันตถาวรแต่งกายในชุดนักโทษได้ขึ้นข้อความว่าเมนูเช้านี้ของบรรดาบอสฝ่ายชายโดยมีปลอแนบท้ายว่าภาพจำลองเหตุการณ์จริงกรมราชทัณฑ์ขอเรียนว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพประกอบในละครศีลห้าคนกล้าท้าอาธรรมเป็นละครชุดประเภทจบในตอนได้ออกอากาศตอนจบไปเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภายหลังได้มีการนครนำละครเรื่องนี้กลับมาออกอากาศซ้ำอีกครั้งโดยในปี ห้าเก้า ทางรัฐไทยทีวีเริ่มวันเสาร์ที่ สาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งภาพดังกล่าวไม่มีความเกี่ยวข้องกับกรมราชทัณฑ์และมิใช่ภาพจำลองเหตุการณ์จริงรวมถึงไม่ใช่สถานที่ภายในเรือนจำแต่อย่างใดกรมราชทัณฑ์จึงขอชี้แจงและทำความเข้าใจเกี่ยวกับภาพประกอบในกรณีผู้ต้องหาทีมผู้บริหารของบริษัท The Icon Group จำกัดดังกล่าวค่ะ